กูไปละ
นี่ไงนั่นไง
อุ้ยลม
กูไปละ
ตึกข้างหน้ามีไง
กูไปละ
เกมนี้ผมเอาจริงแล้วผมบอกให้
ในดวงนะ
ตอนนี้พี่เล่นป้ายหรือเล่นตึกนี้
ตอนนี้อยู่ตึกกลางกันพี่
ฝั่งนี้สองตัวนะพี่
ป้ายมันยิงไม่ได้หรอกเอาตึกข้างดีกว่า
พี่ขอ น็อตไหนไม่ได้ใช้พี่ขอ
นี่ เอาตึกข้างนะพี่
ได้
มันอยู่ตรงกลางใจกลาง
พี่ไก่ยิงกดให้ผมหน่อยนะผมจะโดดข้ามเข้าฝั่งนี้
โอ้โห
โอ้ยพี่พวกผมจะน็อกกันเนี่ยพวกผมมาตึกนี่กันเนี่ยตึกป้ายยิง
เราเติมยาก่อนดิพี่เดี๋ยวพี่ดูให้
มันออกไปแล้วมั้งเอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่พี่จอนยิง
ยังอยู่เติมยาไปเติมยาไปพี่ดูให้
ไม่ ยังอยู่ตรงนี้นี่
มาอยู่ห้องไหนพี่ไก่ ห้องกลางใช่ไหม
อยู่ห้องไม่ห้องนี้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  ตัวหนึ่ง
ห้องขวาแล้วน็อก
มีสองตัวเป็นสามตัว
น็อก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  ขอเติมยานะเล่นกันไปเล่นกันไปขอเติมยา
เฮ้ยใครไฟอ่ะใครไฟมา
มันมั้ง
มันมีสองสามตัวเลยนะพี่สายก็มีนะ
เฮ้ยมีอีก
ฝั่งทานอสอ่ะ
อ๋อเนาะ ไอ้ตั้งใจเล่นเลย
มาชิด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 
โอเคเดี๋ยวไปหา
พี่ปั๊มยา
เดี๋ยวพี่ดูชั้นล่างให้ ขึ้นข้างบนไปยัง
อย่างพี่ยังอยู่นอก
อยู่นอกอยู่นอก กำลังจะหาโดดเข้า
เนาะ
อ้าวดาวไปดิหำน้อย
เอาวะพี่ไก่เริ่มมีประโยชน์แล้วพี่
เริ่มแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยแจ้งอย่างนี้แหละแจ้งอย่างเงี้ยเป็นไหมพี่
<laughs>
เฮ้ยหน้าพี่ไก่ดูหน่อยหน้าผมมีตัว อ๋อบอท
แป๊บนึงพี่ผมยังไม่ขึ้นอยู่ อ้าว
โอเค ต้องถามพี่เอ็มแล้วคำถามเนี่ยพี่เอ็มสายป่านถามว่า ระหว่างเดินกับเหนื่อยอะไรวิ่งคะ
ระหว่างเดินกับเหนื่อยอะไรวิ่ง
อืม
พี่เอ็มก็จะตอบว่าระหว่างฟันกับหัวอะไรหลุดคะ
รถใช่ป่ะ
ตอบว่าเหยินค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ อะไรวะ
ฮะ
บ้าจุง
ฮะ
ยังวะยังวะ
ฮะ
ยังวะ
โอ้พี่บูลลี่เหรอพี่ลุกบูลลี่คนฟันเหยินเหรอ
แข่งรถ แข่งรถอะไร
ผมไม่ได้บูลลี่คนฟันเหยินครับแต่ผมบูลลี่พี่ไก่
เออแล้ว
เหมือนไส้เขาเป็นการส่วนตัวครับเอาจริง
แค่ส่วนตัวเหรอหัวไม่เกี่ยวใช่ปะ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ยมีรถขวา
เครื่องไม่เข้า
มีรถขวา
รถขวาเครื่องลั่นเครื่องลั่นเครื่องลั่นเสียงเครื่องลั่น
แลมโบแลมโบ
แลมโบแลมโบแลมโบไม่ใช่
ลำโบเหรอ
แลมโบ
เครื่องร่อน
อุ้ยหัวแตกน็อตหัวแตกเฮ้ยชุดเดียว
กูเกือบจะยอมว่ากู
เม็ดแรกเข้าหัว แต่ล่างมันก้มหน้าไม่ได้หรอก
เกือบจะยอมแล้วนะว่าเป็นเครื่องร่อนเอ้ยทำไมโดนอะกูอ่ะ เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก เออ
สวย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 ซุบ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 
รีบดึงรีบดึงรีบดึงเพื่อนเขากำลังมา
รถมารถมา
น้ำมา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 
สองตัวสองตัวเล่นก่อนเล่นก่อน
โอ้โหเอ้ยแล้วเหลือพี่ไก่
พี่ไก่พี่ไก่ข้างหลังพี่ไก่มันอยู่ข้างหลังพี่ไก่โอ้พี่ไก่มันอยู่ข้างหลังพี่
แล้วเหลือพี่ไก่ เออ
พี่เล็งไปไหนอ่ะ
ผมพลาดว่ะ
โอ้ย
2,000 years later.
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้า
เอา
มีงู
อ่ะ
เอาเอา
สองตัวอยู่กับผม
นั่นไง
เอา
ไอ้เหี้ยนอนโคตรเอ๋อน็อตนอนแบบว่า
เอา
เดี๋ยว
เอ๋อดูดิ
มันซ้ำป่ะน่ะ
นะ
ซ้ำไม่ได้เนี่ย
เออโอเคพี่ถึงแป๊บเดียว
เนี่ยมันนั่ง
แป๊บเดียว
เฮ้ยเขาไม่ชุบด้วยนะเขาพยายามจะซ้ำผมแต่เขายิงไม่โดนตัวเอ๋อ
เอา
จุกไว้จุกไว้จุกไว้จะถึงแล้ว
เอ้ยมันนั่งชุบมันอยู่ตรงนี้เลยเป๊ะๆเลย
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมอไซค์คว่ำ มาดูนึง
ชิบหายแล้วไง
เออพี่เรียกคนบอกเล่นกับพี่ไงพี่
ยิงอีกพี่ เออสวย
เฮ้ย
ไก่ไม่เหงาหรอก
สวย
น็อกหนึ่ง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 มันน่าจะดึงมันน่าจะดึง
เอ้ย อยากดูทะเลาะกันดิ
พี่ช่วยผมได้ปะ
เดี๋ยวพี่วิ่งไปชุบก่อนเดี๋ยวพี่จะไปชุบก่อนเดี๋ยวตาย
อยากดูทะเลาะกัน
พี่เล่นก่อนได้นะจริงๆแล้วเอ้ย
ไม่เอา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 
พี่ยื้อไว้ยื้อไว้พี่ยื้อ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 
ได้อยู่ได้อยู่
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ผมกำลังไปพี่
พี่มียาปะ
ไม่มีวะ เฮ้ยมันคานมาทำไมอ่ะ
เอ้ยมันไม่ชุบกันพี่เอ็ม
เอ้า เฮ้ย
เอ้า
เอ็มปะเอาเลยด้วย
เฮ้ยมันยิงพี่ โอ้โหแต่แม่งนอนเนียนมากเลยเมื่อกี้
อ่ะสวย เอาผู้หญิงอ่ะนัชชา
พี่รู้ไหมว่าผมเจอเขานอนอยู่เนี่ยสองตัวนอนคู่กันน่ะผมงงเลยคืออะไรเนี่ย
<laughs>
พี่ผมไม่มีอะไรผมอยากฟาร์มมากเลย
เรานี่แหละจะโดนเล่นโซน
ไม่เป็นไรพี่ผมทิ้งพี่กลางเลสโซนเลยพี่
อุ้ย มัม
ไงคนบาป
ช่วยด้วย
บอกเลยคนบาป
ช่วยด้วย
เอ๊ะจะชุบดีไหมนะจะชุบดีไหมนะ
แม่งเอ้
พี่ไก่
อะไรอ่ะ
ย
ออกไปต้นไม้คนหนึ่งไปต้นไม้คนหนึ่งต้นไม้คนหนึ่ง
มอไซค์แม่งทิ้งกูเลย ยายิ่งไม่มีอยู่
โอ้ยยาก็เพิ่งจะปั๊มยาไม่มีด้วยโอ้โหพี่ไก่มียาไหมพี่ยิงหมดแล้วเพิ่งอ้อมมา <laughs> เดี๋ยวอ้อม
อ่าโอเค
เห็นพี่มัม
เพิ่งมา
มีก้อนหนึ่ง
บอกตั้งแต่เล่นมาไม่เคยโดนเลยไม่ไงเลสโซนอ่ะ
เนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ย
เป็นครั้งแรกเลยไง
นี่ไงคนบาปไงคนบาปไงพี่เอ็มชอบเถียงผู้ใหญ่อย่างนี้แหละเราอะ
ว้ายคนบาปตัวหน้าผมไม่ใช่คนบาปไอ้มัมคือคนบาปแล้วผมมีไปโดนกับมันด้วย
อ่ะ
เอาเฮ้ยน็อตให้เขาชุบพี่เหอะ
เอ้า
ให้เขาชุบพี่เหอะ
เฮ้ยพี่ชุบไม่ได้เอ็มพี่ชุบไม่ได้
แล้วชอบชอบพี่ไก่ชอบ
ชอบชอบแหมชอบ ชอบเข้าทางเลย เฮ้ยเจอคนไอ้เหี้ยไปไม่ได้แป๊บนึง สายสายสาย
ไม่มีคนเอ็ม
สายมีบ้านนี้มี
ไม่มีสายกู
แม่งกดเลยอ่ะแม่งยิงกดเลยอ่ะ
มันยิงพี่เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยว่าห่างแค่ 300 เมตร
ไปแล้วมัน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 ไปแล้วโอ้ย เอาแล้วกำลังจะไปรับพี่ไก่เขารีบไปไหนวะนะ
เอามาเอารถมาได้เลย
ไหนพี่เอ็มบอกมีคนน่ะไม่เห็นมีเลยพี่
ไม่มี มันไปแล้ว
I need a mag.
โอ้โหแต่ละคนโอ้โห กูเชื่อเลยแล้วรถแม่งก็เสือกกดเบรกไม่ติดอะไรวะ
โอ้โห
นั่นแหละลงฝั่งนั้นเลยพี่ไก่ลงยึดวงไว้ก่อนเลยพี่ไก่ลงยึดวงไว้ก่อนเลย
มันสุดขวามันสุดขวา
พี่ไก่ไปลงฝั่งนู้นพี่
เนี่ยตึกเนี้ย ตึกเนี้ย
ไก่ฝากไปอยู่ตึกนู้นเออตึกนู้นอ่ะ
นัดยิงเครื่องร่อนดิยิงเครื่องร่อนดิ
สายมีคนสายมีคนฮัลโหล
นัดยิงเครื่องร่อนดินัด
พี่ว่าวงจะจบฝั่งไหน
สายมีคนสายมีคน
ทราบแล้วทราบแล้วพี
พี่ว่าวงจบฝั่งไหน่
ลงนี่เลยพี่ลงนี่ก่อน
ไอพี่ลงแล้ว
เครื่องร่อนคว่ำเครื่องร่อน
นั่นแหละ
นี่ไง
คว่ำ
ขึ้นบนตึกขึ้นบนตึก
ไม่พี่จอด
ยึดไว้ยึดไว้ ถ้าเกิดมายัดพี่ออกมาเล่นลงประตูนี้เลยนะผมช่วยยิงได้เนี่ย ออกมาเล่นลงประตูหลังเนี่ย
พี่มีใครมี scope เหลือป่ะพี่เอ็ม scope ไกลอ่ะผมมีแต่ holo
โอ้โหไม่มี
2,000 years later.
เฮ้ยมันนึกว่าที่นั่นมันตีเราอ่ะ
น้องตายเลยตายเลยตายเลย
ตาย
ผมไม่น่าเลย ไม่น่าไปเล่นกับพี่ไก่เลยผมน่าจะอยู่กับพี่เอ็มมาดีละ
มันดาวอยู่อ่ะนั่นน่ะเห็นป่ะสองตัวน่ะ
เฮ้ยพี่ไก่พี่ต้องใจเย็น
ตายตายตาย
ให้ผมเล่น
สวย
ตายตายตาย
สิ
หมดตี้ดินั่นไง
หนึ่งตี้ตายหนึ่งตี้
ใช่เหรอพี่มันเก่งกว่า
ในโกดังมีในโกดังมีเห็นอยู่
พี่มันเน็ตมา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 
โอ้โห
เฮ้ยมันเจ็บเน็ตผมมั้ยนะพี่
จะตายดิให้พี่โดดหนีทำไมวะ
เจ็บเน็ตผมมั้ยนะอุ้ยเน็ตมาแล้ว
พี่เอ็มปั๊มยาก่อนพี่ไม่มียา
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนเนตไม่มียาพี่หมดแล้ว มันต้องเล่นว่ะเอาเนตพี่ไปปาไป
นี่ผมว่า
พี่มีเนตเยอะ เล่นไปเลยเล่นไปเลยพี่ไม่รอดแล้ว
เน็ตมาอีกแล้วพี่เอ็ม
ไม่ลูกแล้วเนตอะ
รอดรอดรอดเชื่อผมดิ
ไม่รอดว่ะ
เฮ้ยมีคนอ้อมมา
ขวาว่ะเนินต่ำ มัมเนินต่ำฟรีมัมเนินต่ำฟรีตัวนึงฟรีเลยตัวเนี้ย สวยแตะได้ปะแตะปะ เหลือตัวเดียวแล้วในนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไม่รอดแน่พวกเอง ไม่รอดข้าไม่มียาแล้วเองคานเอายามาให้ข้าทำไมอ่ะเพื่อนเองก็ตายดิอย่างเงี้ยข้าได้ยาเองเติมอ่ะ ซ้ายมาซ้ายมา
น่าจะตายหมด
อ้อมซ้ายมา ไก่แล้วเว้ยกินไก่ไล่ไก่
2,000 years later.